คุณมองเห็นท้องฟ้าใส อากาศโปร่งสบาย มีฝูงนกบินผ่านไปมา คุณเห็นต้นไม้โน้มกิ่งก้านไปตามแรงลม คุณได้ยินเสียงใบไม้ไหว เสียงคลื่นกระทบฝั่งลูกแล้วลูกเล่า คุณรู้สึกอบอุ่นจากแสงแดดอ่อนๆที่สัมผัสตัวคุณ ทำให้คุณรู้สึกสบาย และผ่อนคลายมากจริงๆ เมื่อคุณรู้สึกสบายอย่างเต็มที่แล้ว ให้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันรู้สึกสบายมาก ฉันสามารถที่จะจัดการต่อปัญหายุ่งยากต่างๆได้ ฉันสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของฉันได้อย่างแน่นอน เมื่อนับถึง3ให้คุณลืมตาขึ้น และยังรู้สึกว่าตัวคุณยังสบาย และผ่อนคลายอยู่เหมือนเดิม 1 2 3เรามาถึงขั้นสุดท้ายของการฝึกการคลายความเครียดแล้วนะคะ ขอแนะนำให้คุณฝึกตาม
อ้าว ตื่นได้แล้วครับ
ไอ้กล
หลับ
<laughs> เป็นยังไงครับ ผ่อนคลายมาก
สองคนนี้ไม่ตื่นแล้ว
ช่วยปลุกบอสด้วย
ไม่ตื่น
อย่างที่
เพื่อนหลับแล้ว
หลังจากหน้า
นิว
สบายแล้วค่ะ
<laughs> หมอได้ยินเสียงกรนของใครไม่รู้ว่าคนหนึ่ง
ฝันด้วยค่ะ ฝันด้วย
เสียงเฟซหรือเปล่ากรน
ฝันอะไร
ฝันถึงปานีโม่เมื่อกี้
เฟซเสียงน้ำแข็ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไว้แล้วก็มันมีอีกตั้ง 5-6 track นะ ก็มาเปิดฟังได้รู้สึกจะเป็น track ที่ 6 ที่จะมีเรื่องของจินตนาการ นะครับว่าให้เรานึกถึงภาพของความสุขในอดีตที่เราเคยไปเจอมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำให้เราผ่อนคลายขึ้นสบายขึ้น อันนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับพี่คิดว่าอยากให้น้องๆทุกคนเอาไปใช้ นะอย่างน้อยก็ช่วยผ่อนคลายช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างเพราะว่าดูจากนี้เราก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ดูมาหลายๆคนก็มีความเครียดค่อนข้างสูง นะครับแต่ว่าก็อย่างที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ย นะครับว่ามีหลายๆประเด็นที่หมอเข้าใจทุกคนว่า เครียดจากอะไรบ้าง นะครับมีใครพอจะสรุปได้ไหมครับว่าวันนี้เราคุยเรื่องอะไรบ้าง
สุขภาพจิต
แล้วมีคำแนะนำอะไรบ้างวันนี้ ที่จำได้ที่จับประเด็นได้
ก็ วิธีการรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบ
ครับ
ผ่อนหนักให้เป็นเบาแนวทางคิด
อยากให้บอกวิธีคิด
เปล่า
ที่หมอบอกไปแล้วใช่ไหมครับโอเค
ก็ได้วิธีครับครับครับ
ว่าเราปรับความคิดตัวเองยังไงให้ ตัวเองไม่กังวลไม่ทุกข์มากนะครับเช่นลดความคาดหวังลงบ้างนะครับแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ มีอะไรไหมครับ ตอบว่าไงครับ จับประเด็นอะไรได้บ้าง
ก็
คิดว่าจะทำให้ตัวเอง ผ่อนคลายขึ้นด้วยวิธีอะไรบ้างครับ
ระบายอ่ะ
ระบายโอเค อันนี้ก็ได้หนึ่งประเด็นคนนี้นะครับเมื่อกี้ตอนเข้ามาคุยเก่งตอนนี้เงียบไปเลย แล้วยังไงนัตตี้
อืม ออกกำลังกายเหรอ
ออกกำลังกายก็อาจจะช่วยได้ใช่ไหม มีไหมครับ บอส
ครับ
คุยน้อยว่ายังไงครับ จะทำอะไรบ้าง
ทำ อะไรก็ได้ที่คลายเครียดครับ
รู้สึกว่าระบายก็ดีนะระบาย ในกระดาษมันก็ได้ระบายแบบที่มัน
มีไดอารี่กันไหมครับ มีใช่ไหมปกติชอบเขียนไดอารี่ไหม
เขียนอยู่สองวัน
เรียกว่าอะไรที่มัน
แล้วก็ไม่เขียนอีกเลย
เป็นส่วนตัวมากกว่าระบายใส่กระดาษอย่างเงี้ย
เขียนบ่อย โอเค ก็คิดว่าคงมีหลายๆวิธีนะแล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้วิธีไหนนะครับแต่ยังไงก็ฝากให้กำลังใจด้วยและจริงๆแล้ว ตอนนี้ทุกคนอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยจำได้ไหมครับหมอบอกว่า เรายังอายุกันน้อยแล้วเราผ่านประสบการณ์ชีวิตน้อยเราต้องเจออะไรอีกในชีวิตอีกเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อประมาณสัก18 ปีก่อนหมอเคยประกวดร้องเพลง นะ เราก็มีเคยได้รางวัลด้วย นะครับแต่ก็มาถึงจุดหนึ่งเราก็ตกรอบไป แต่เราก็ไม่ได้เสียใจนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเราชนะวันนี้เราคงไม่ได้มาเป็นหมอ ใช่ไหมเราอาจจะต้องไปอยู่อีกเส้นทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้วันนี้กลับไปแล้วกลับไปคิดว่าจริงๆเป้าหมายในชีวิตของเราจริงๆเราเคยใฝ่ฝันว่าเราอยากเป็นอะไร นะอยากให้มองว่า AF เป็นโอกาสหนึ่งของชีวิตนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเรามุ่งมั่นตรงนี้ก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าคิดว่าวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตเช่นเราอยาก เรียนอะไรของเราสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราก็มุ่งประเด็นตรงนั้นไว้ด้วยให้คิดเผื่อไว้เสมอว่าถึงวันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จตรงนี้หรือเราอาจจะไม่ได้ชนะเลิศจากตรงนี้แต่เราก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆในชีวิตอีกมากมายใครจะไปรู้ว่าวันข้างหน้าน้องๆอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องแต่อาจจะเป็นอาชีพอย่างอื่นที่ตัวเองทำแล้วก็มีความสุขก็ได้ ใช่ไหมครับนะ ในชีวิตเราต้องมีเผื่อไว้เสมอนะมีหลายๆช้อยส์ไว้แล้วเราจะได้ไม่เทความหวังเราไปที่ใดที่หนึ่ง นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะผิดหวังทั้งหมด 100% เพราะจริงๆชีวิตเรายังมีอีกเยอะแยะใช่ไหม มีคุณพ่อคุณแม่รออยู่มีเพื่อนข้างนอกมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับแต่วันนี้เราถือว่าเรามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นละเราก็ขอให้ทำช่วงเวลาตรงนี้ให้ดีที่สุด นะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวก็ คอยติดต่อกันมาได้อีกทีนะครับ โอเคไหมครับ มีอะไรจะสอบถามอีกบ้างไหมครับ ก็หวังว่าการคุยวันนี้อาจจะทำให้สบายใจขึ้นบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับรักกันมากๆนะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมมาใช้ซีดีบ้าง นะครับอาจจะอัดไปแล้วเปิดฟังก็ได้นะใครจะไปใช้ส่วนตัวก็โอเคไม่เป็นไร โอเคนะครับวันนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ให้ก็ได้
คือต้องเอาไว้ใช้ทำอะไร
ทำไมไม่ติดเลย
ใช้รีแลกซ์
มีใครเป็นหัวหน้าไหมครับเนี่ย
มันเปิดต่ออย่างเปิด
หัวหน้าบ้านมีไหม
จินตนาการ
ที่เราค่ะ
รู้บอกครับมันมีสองแผ่นนะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ นะผู้ชายชุดผู้หญิงชุดก็ได้เนาะ
อันนี้ปากกา
เลยครับ โอเค
อะไรนะ
เนี่ย
จะเรียนอะไรต่อ acting ตอนนี้ acting เก่งแสดง
วันนี้พวกเรา
ทะเลสีดำ น่ารักมากเต้นแหลน
โอเคครับหมอ
ชอบเต้น
ก็ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับ
ครับ
ทุกคนขอบคุณ
ดีครับขอทุกคนโชคดีนะ
ค่ะเต้นแหลนเข้าไว้
อยาก
อย่าเครียดอย่าเครียด นะอย่าเครียด
เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันโอเค
อย่าเครียดอย่าเครียดเด็กๆเดี๋ยวแก่ เดี๋ยวแก่อย่าเครียดคนนี้ก็อย่าเครียด
ดีจ้ะ
ฝันว่าเป็นเต่าว่ายนะ ฝันมีคนฝันด้วยนะ
ฮะแป๊บเดียวฝันแล้วเหรอ
น้องบิว ฝัน เมื่อกี้เหรอฝัน จริงว่า
ฝรั่งแบบคนปี
ก็มีคนฝันว่าเป็นเต่า
แบบ ที่ดูสมมติไปเล่นมุกตลกแล้วเปิดเอา หลับตาแสนรู้มากฉลาดนี่
ลองไป